สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้ครูตุ๊กจะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องคำคล้องจองนะคะ นักเรียนเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจองคือคำที่ผสมด้วยสระเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้ นะคะ อันนี้คือความหมายของคำคล้องจอง ทีนี้วันนี้ครูตุ๊กจะมาสอนคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ เรามารู้ความหมายกันค่ะ คำคล้องจองสองพยางค์คือคำสองพยางค์ที่มีพยางค์หลังไปสัมผัสกับ พยางค์แรกของคำต่อไป นะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะลูก คำว่าใบโบก สะกดยังไงคะบอไอใบบอโอกอโบก สระอะไรคะลูก ดูนะ ต่อไปยอโอกอโยกหออัวหัว คำแรก สระโอค่ะ ตัวสะกดคือกอไก่ นะคะคำต่อไปก็ต้องสระโอ ตัวสะกดคือกอไก่เช่นเดียวกัน นะคะ นี่คือตัวอย่างแรก ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะคำว่าใจดี ใจดีสะกดยังไงคะจอไอใจดออีดี นะคะคำต่อไปมออีมี ตออาตา สระอะไรคะลูกสระอี คำต่อไปก็ต้องสระอีเช่นเดียวกัน นะตัวอย่างที่สองละต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ นิทานสะกดยังไงคะนออีนิทออานอทาน คำต่อไปจออานอจานขออาวัวขาวไม่โทข้าว สระอะไรคะสระอา ตัวสะกดคือนอหนู คำต่อไป สระอาตัวสะกดคือนอหนูเช่นเดียวกัน นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะลูก ขออาผาไม่โทผ้าขออาวัวขาว ผ้าขาว คำต่อไปสออาปาสาวสออวยยอสวย สาวสวยเรียนดูนะคะนี่ครูจะสรุปให้นักเรียนฟังว่าคำคล้องจองที่จะให้นักเรียนเข้าใจง่าย ๆเลย คือคำที่ลงท้ายด้วยสระอะไร คำนั้นนะคะคำถัดไป ต้องขึ้นต้นด้วยสระนั้นค่ะ จะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้ เรียนพอจะเข้าใจไหมคะ นะคะถ้าพอจะเข้าใจปุ๊บนักเรียนดูค่ะ คุณครู นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ เรื่องคำคล้องจองสองพยางค์ถ้าเรียนเข้าใจแล้วเรามาทำการบ้านกันนะคะ คำสั่งค่ะให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นคำต่อไปนี้ คุณครูจะอ่านด้านซ้ายมือของนักเรียนก่อนนะคะ นกน้อย ช้างใหญ่ พืชผักดวงดาว ชาวสวน นะคะต่อไปด้านขวามือของนักเรียนค่ะ ในป่า ลอยล่อง สาวงามชวนกิน ฟักทอง นะคะนักเรียนคิดว่า โยงเส้นทางไหนถึงจะถูกข้อหนึ่งเรามาทำเป็นตัวอย่างกันนะคะ นกน้อยสระอะไรคะนักเรียนสระอ ตัวสะกดคือยอยักษ์ นะคะวรรณยุกต์คือไม้โท นะสระอยอยักษ์เนี่ยนักเรียนโยงไปทางไหนคะโยงไปตรงข้อไหนทางด้านขวามือของนักเรียนถึงจะถูกต้อง สระออยู่ไหนเอ่ยยอยักษ์อยู่ไหนเอ่ย นะคะได้นะ โยงนี้ค่ะ ถูกไหมคะ และที่เหลืออีก4ข้อ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะและอ่านด้วย อย่าลืมทำลงในสมุดนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อย นะคะแล้วครูจะมาตรวจให้ตอนที่โรงเรียนเปิดนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้บ๊ายบายค่ะ